กินข้าวครับพี่น้องครับ มีตำแตงครับ ตำแตงเผ็ดๆกับ ผัดไก่ใส่เห็ดออรินจิใส่ผักกาดครับ เมนูอร่อยๆครับ ลองตำแตงก่อนครับ ตำเองครับพี่น้องครับตำที่ทำงานครับ อร่อยครับเผ็ดเปรี้ยวหวานครับ กรอบๆของแตงกวาครับ ผัดเผ็ดไก่ใส่เห็ดออรินจิใส่ผักกาดครับอร่อยครับเมนูนี้ก็อร่อยครับ จากขยำเลยครับพี่น้องครับเนี่ย คลุกกับข้าวสวยครับ คำไม่ใหญ่ครับ คำไม่ใหญ่ครับพี่น้องครับ